ทั้งดินและสารัตพยายามขัดขืน แต่เพราะสารัตได้มองเห็นความรักของดินที่มีต่อลูกทารกอย่างแท้จริง เธอก็เลยกล่าวกับพวกนั้นว่า ให้ฉันไปก่อนสิ ความจริง ฉันไปคลินิกทำแท้งก็ต้องการเอามารหัวโขนออกอยู่แล้ว สารัตรู้สึกสงสารดินเลยพูดไปอย่างนั้น เธอพูดบ้าอะไรนะสารัตดินตกใจในคำพูดของสารัต พวกผู้ชายเลยมาจับตัวสารัตไปที่ห้องผ่าตัดเป็นคนแรก ในขณะที่ดินได้มองตาของสารัตแล้ว เธอก็เข้าใจว่าความเป็นจริงแล้วสารัตต้องการเสียสละแทนเธอนั่นเอง ดินเห็นว่าไม่ได้การแล้ว ถ้ามัวแต่นั่งรอพวกมันเชือด สู้หาทางหลบหนีและไปช่วยสารัตจะดีกว่า ดินก็เลยแกล้งตะโกนขอความช่วยเหลือทันที ลูกน้องคนหนึ่งหลงกล ผู้ชายคนนั้นเดินเข้ามาดูอาการของดิน ซึ่งดินได้แกล้งนอนสลบไปกับพื้น แต่แล้วเธอก็ใช้วิชาป้องกันตัวทำร้ายผู้ชายคนนั้นจนสลบ แล้วชิงทั้งปืนกุญแจ มีดมาไว้กับตัวทันที ดินล็อกประตูไว้ดังเดิม กลายเป็นว่าผู้ชายคนนั้นถูกขังแทนดิน ดินค่อยๆเดินไปตามทาง พอได้ยินเสียงคนก็หยุดฟัง จนกระทั่งได้ยินลูกน้องคุยกันว่าห้องผ่าตัดอยู่ใกล้ๆนี้เอง ดินสามารถหลบพวกมันแล้วลอบเข้าไปในห้องผ่าตัดนั้นได้ เธอเข้าทำร้ายซีลินจนเธอสลบ แล้วรีบแก้มัดสารัตทันที เธออยู่นี่ได้ยังไงนะดิน สารัตตกใจ ฉันไม่ยอมให้เธอเสียลูกไปหรอกสารัตพวกเรารีบหลบหนีกันเถอะ ดินรีบจูงมือสารัตออกไปจากห้องผ่าตัดทันที ดินพอจดจำเส้นทางได้บ้าง เธอเลยพาสารัตวิ่งหนีพวกวายร้าย จนสามารถออกมานอกอาคารได้ แล้วพากันวิ่งเข้าไปในสวนดอกไม้เมืองหนาว แต่โชคชะตาก็ไม่เข้าข้างดินเสียเลย ดินได้ยินเสียงฝีเท้าวิ่งตามเธอทั้งสองมา ดินเห็นว่าสารัตมีอาการหน้ามืด เลยให้สารัตเข้าไปหลบหลังพุ่มไม้ ไม่ ฉันจะไม่ยอมทิ้งเธอไปไหนนะดิน สารัตกล่าว ฉันเคยเป็นตำรวจเก่า ฉันพอจะต่อสู้กับพวกมันได้ แต่ถ้ามีเธออยู่ ฉันจะห่วงหน้าพะวงหลังนะสารัตดินพยายามกล่อม ก็ได้ ก็ได้ งั้นระวังตัวด้วยนะดิน สารัตรีบไปหลบอยู่หลังพุ่มไม้ทันที ดินมองเห็นว่ามีผู้ชายร่างใหญ่สองคนสวมอีโม่งวิ่งตามพวกเธอมา ดินเลยเข้าไปทำร้ายทันที ผู้ชายคนหนึ่งมั่นใจในฝีมือของตัวเอง เลยบอกอีกคนให้ยืนมองเท่านั้น และบอกว่าตัวเขาจะจัดการเอง ดินจึงได้ปะทะกับชายที่มั่นใจในตัวเองตัวต่อตัว ซึ่งมันก็เป็นไปตามที่ชายคนนั้นโม้ไว้จริงๆ ดินเสียท่าจนถูกชายคนนั้นมัดมือมัดเท้า และเอาผ้ารัดปากไว้ทันที สารัตเห็นว่าชายคนนั้นก็ทำรุนแรงกับดินมากเกินไป เธอเป็นห่วงเด็กในท้องของดิน ก็เลยรีบแสดงตัวออกมา อย่าทำรุนแรงกับเธอนักสิเธอกำลังตั้งครรภ์อยู่นะ หากเด็กหลุดไปก่อน เจ้านายของพวกนายต้องไม่เอาพวกนายไว้แน่ สารัตรีบขู่ทันที ผู้ชายคนนั้นเลยค่อยๆอุ้มดินในท่าเจ้าสาว ส่วนชายอีกคนเข้ามาจับข้อมือของสารัตแล้วลากเดินไปด้วยกัน ในตอนแรกสารัตก็ขัดขืน แต่ตัวเธอเองก็เป็นห่วงลูกตัวเองเหมือนกัน ก็เลยยอมเดินตามศัตรูไป ดินยังคงพยศไม่หยุด ในระหว่างที่ชายคนนั้นอุ้มเธออยู่ ดินก็เลยใช้สองมือที่ถูกมัดอยู่ทุบไหล่ชายคนนั้นอย่างแรง ในตอนแรกชายคนนั้นก็พยายามอดทน แต่พอทนไม่ได้ก็เลย ตอนที่สามสิบจับกุม ชายคนนั้นรีบกระซิบบอกดินทันที ดินครับ ผมวินเอง อย่าตีผมเลยนะคนดี ผมกลัวทำตัวคุณและลูกหลุดมือจริงๆ ผมจะพาคุณไปในที่ปลอดภัยก่อนนะครับ ดินดีใจจนน้ำตาไหล เพราะในที่สุดสามีของเธอก็ตามมาช่วยเธอจนได้ ดินหยุดตีวิน แล้วรีบซบไปที่ไหล่ของวิน ตอนนี้เธอกลั้นน้ำตาไว้ไม่อยู่จริงๆ ก็เลยร้องไห้ซบวินอยู่อย่างนั้น วินเข้าใจความรู้สึกของดินดีว่า เธอรู้สึกกลัวมากแค่ไหน ใจจริงเขาอยากจะปลอบภรรยา แต่ในตอนนี้ยังมีพรรคพวกของซีนอยู่ใกล้ๆ เขาจำเป็นต้องตบตาให้พวกมันตายใจเสียก่อน ค่อยพาดินเข้าไปในช่องทางลับ ทางด้านสารัตเอง เธอรู้สึกว่าตัวเองเดินต่อไปไม่ไหวแล้ว เธอก็เลยคุกเข่ากับพื้นเสียดื้อๆ ชายคนก็เลยบอกด้วยน้ำเสียงเย็นชาว่า รีบเดินเร็วเข้า ฉันตั้งครรภ์อยู่นะ ตอนนี้ก็รู้สึกเวียนหัวจนหน้ามืด เดินแทบจะไม่ไหวอยู่แล้ว สารัตบ่น ชายคนนั้นก็เลยจำใจต้องอุ้มสารัตในท่าเจ้าสาวเหมือนกัน นี่นายจะทำบ้าอะไรน่ะ ปล่อยฉันลงเดี๋ยวนี้ สารัตพยายามดิ้น เจ้านายสั่งให้รีบพาตัวเธอไป รอช้าไม่ได้ เงียบๆแล้วอยู่เฉยๆซะ ถ้าไม่อยากตายทั้งกลมน่ะ ชายคนนั้นรีบขู่ สารัตเป็นห่วงลูกมาก ก็เลยไม่ต่อล้อต่อเถียงอีก ยอมให้ชายคนนั้นอุ้มเธอไปแต่โดยดี พอพอวินอุ้มลินจนลอดสายตาของศัตรูได้แล้ว ก็รีบหลบเข้าไปในช่องทางลับที่เขาค้นพบพร้อมกับนายฉีอัน ทั้งคู่สามารถพาตัวคนท้องทั้งสองเข้าไปในช่องทางลับอย่างปลอดภัย จนกระทั่งเดินทะลุออกมานอกเขตของพวกศัตรู ทั้งสองรีบพาตัวสองสาวไปที่ห้องพยาบาล โดยภายในห้องมีแพทย์และพยาบาลครบครัน วินค่อยๆวางภรรยาบนเตียงอย่างนิ่มนวลที่สุด แก้มัดเรียบร้อย เขาถอดอีโม่งออกพร้อมกับกล่าวว่า ผมต้องไปช่วยนายอินจับกุมพวกวายร้ายนะครับ ระวังตัวด้วยนะคะวิน ดินกล่าวอย่างเป็นห่วง วินจูบหน้าผากภรรยาพร้อมกับเอาหูแนบไปที่ท้องด้วยความตื่นเต้น เพราะเขากำลังจะมีลูกแล้ว พ่อจะรีบไปรีบมานะลูก อย่าดื้อกับแม่นะครับ แล้ววินก็เดินออกไป หลังจากสารัตถูกวางบนเตียง เธอก็รีบผลักชายแปลกหน้าทันที ฉันไม่รู้หรอกนะว่านายเป็นใคร ยังไงก็ขอบใจก็แล้วกัน สารัตรีบลุกจากเตียง แล้วเดินไปหาดินทันที แล้วถามว่า ผู้ชายคนนั้นเป็นสามีของดินเหรอ ดูเท่จังเลย ดินกับเขาดูสมกันดีนะ เลิกแซวได้แล้วสารัตฉันเขินนะ ดินกล่าวหน้าแดง สารัตยิ้มให้เพราะเห็นหน้าดินแดงจัดด้วยความอาย เธอก็เลยเดินกลับไปที่เตียง แล้วรู้สึกแปลกใจที่เห็นชายสวมอีโม่อีกคนไม่ยอมถอดหมวก แถมมองมาที่เธอแปลกๆ หลังจากนั้นเขาก็เดินตามวินออกไปทันที สารัตนอนที่เตียงได้ไม่นาน เธอก็นึกขึ้นได้ว่า เธอต้องรีบเดินทางกลับประเทศไทยแล้ว เลยลุกจากเตียงแล้วเดินไปหาดินอีกครั้ง ดิน ฉันต้องไปแล้วล่ะ สารัตกล่าว อ้าว จะไปไหนล่ะสารัต ดินสงสัย ฉันจองตั๋วกลับประเทศไทยวันพรุ่งนี้ ฉันก็เลยต้องรีบกลับไปเตรียมตัวนะสิ สารัตกล่าว ฉันอยากไปเยี่ยมเธอที่บ้านในไทย เธอบอกที่อยู่ฉันได้ไหม ดินขอที่อยู่เพราะรู้สึกถูกชะตากับสารัตเลยอยากไปเยี่ยมเธอ สารัตคิดอยู่นาน เพราะเธอไว้เนื้อเชื่อใจดิน ก็เลยยอมไปยืมปากกาจากหมอแล้วเขียนที่อยู่ให้ดินทันที ขอบใจมากนะสารัตแล้วฉันจะรีบไปเยี่ยมเธอทันทีหลังจากที่ฉันกลับประเทศไทยแล้ว ดินกล่าว ได้สิ แล้วเจอกันนะดิน สารัตอยากล้อดินเล่น ก็เลยแกล้งเอาหูไปแนบที่ท้องดิน เลียนแบบท่าทางของวิน น้าไปก่อนนะคะ อย่าดื้อกับแม่ดินนะ ดินยิ้มขำกับท่าทางของเพื่อนใหม่อย่างสารัต เธอทำได้เพียงโบกมืออำลาเพื่อนอย่างอาลัย ตอนนี้ทีมตำรวจฮ่องกงโอบล้อมจับกุมพรรคพวกของสิริน โดยมีกลุ่มมาเฟียของนายคีอันให้การช่วยเหลือ ทำให้ปฏิบัติการจับกุมพวกวายร้ายสำเร็จไปได้ด้วยดี พวกเขาสามารถเข้าไปช่วยเหลือเหยื่อทั้งรายที่ถูกตัดไตไปแล้ว และรายที่ยังมีอวัยวะครบ พวกเขาปลอดภัยกันทุกคน ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บถึงขั้นนอนโรงพยาบาล เนื่องจากสามีของสิรินไม่ยอมแพ้ เขาก็เลยจับเหยื่อรายหนึ่งมาเป็นตัวประกัน อินนัดแนะกับวิน วินเข้าไปเจรจากับคนร้าย ในขณะที่อินแอบลอบไปด้านหลังของคนร้าย อินรอคนร้ายเผลอก็รีบเข้าชาร์จทันที ในขณะที่วินรีบเข้าไปช่วยเหลือตัวประกันได้อย่างปลอดภัย สามีของซิรินเลยถูกจับ ตำรวจนายหนึ่งอุ้มตัวซิรินที่สลบสลายออกมาจากห้องผ่าตัด เขาอุ้มเธอไปที่รถตำรวจพร้อมกับใส่กุญแจมือเรียบร้อย นับว่าปฏิบัติการจับกุมตัวสำเร็จไปได้ด้วยดี ตำรวจสามารถกวาดล้างขบวนการค้าอวัยวะเถื่อนจนหมดไปได้ พวกเขาพากันขอบคุณนายขีอัน อินและวินที่ให้ความร่วมมือกับตำรวจเป็นอย่างดี นายขีอันเป็นห่วงภรรยามาก เขาก็เลยรีบวิ่งเข้าไปในอาคาร ลูกน้องรู้ใจลูกพี่ ก็เลยรีบพาตัววีน่ามาพบลูกพี่โดยด่วน นายครับ ผมพานายหญิงมาส่งแล้วครับ ลูกน้องคนหนึ่งกล่าวอย่างภูมิใจ ใคร ใครคือนายหญิง แล้วผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ชีอันแสดงทีท่าไม่รู้จักลีน่ามาก่อน เอานาย ก็นี่ไงภรรยาของนาย เธอบอกกับซิลินว่าเธอเป็นเมียนาย เรื่องนั้นกล่าว เธอกล้าได้ยังไงมาแอบอ้างว่าเป็นเมียฉัน ชีอันกล่าวด้วยน้ำเสียงดุดัน ลีน่าคุกเข่าขอโทษชีอันทันที ฉัน ฉันขอโทษนะคะ ฉันก็แค่ไม่อยากถูกตัดอวัยวะไป เลยแอบอ้างว่าเป็นเมียหัวหน้ามาเฟีย พวกมันเลยไม่กล้าทำอะไรฉัน ที่ฉันทำลงไปก็แค่อยากเอาตัวรอดเท่านั้นเอง เธอไปซะ และอย่าให้ฉันเห็นหน้าเธออีก ชีอันไล่ทันที ลีน่ารีบลุกขึ้นแล้ววิ่งออกไปด้วยความกลัว โดยไม่หันกลับมามองอีกเลย ชีอันรีบเดินไปหาภรรยาตัวจริงของเขา แต่ทว่าเขากลับเห็นเพียงเตียงที่ว่างเปล่า ชีอันรีบเดินไปหาดินแล้วรีบถามเธอทันที สารัตไปไหนแล้วครับ เธอกลับบ้านแล้วค่ะ เห็นว่าจะเดินทางกลับไทยพรุ่งนี้ ดินตกใจที่เห็นนายชีอันคุกเข่าอย่างสิ้นหวัง ภรรยาและลูกผมจากไปอีกแล้ว ชีอันกล่าวอย่างหมดหวัง อะไรนะคะ สารัตเป็นภรรยาของคุณ แสดงว่าคนที่ข่มขืนเธอก็เป็นคุณนะสิ ดินเริ่มโกรธแทนเพื่อน เรื่องมันยาวนะครับ ชีอันกล่าว ก็แล้วแต่คุณนะคะ ถ้าคุณอยากเล่าก็เล่า ไม่อยากเล่าก็แล้วไป ดินกล่าวยังไม่สนใจ วินกับอินเข้ามาเยี่ยมดิน พอเห็นชีอันคุกเข่าอยู่อย่างนั้นก็รีบเข้าไปประคองเขาให้ลุกขึ้นทันที ผมขอร้องละครับ คุณรู้ที่อยู่ของสารัตไหม หากคุณรู้ก็ช่วยบอกผมมาเถอะนะครับ ชีอันกล่าว ฉันต้องรู้ต้นสายปลายเหตุก่อน ฉันถึงจะพิจารณาบอกคุณค่ะ ดินกล่าวด้วยน้ำเสียงเด็ดขาด วินก็เลยเข้าไปขอร้องช่วย แต่ดินหันหน้าหนีเพราะโกรธแทนสารัต ก็ได้ครับ ผมจะเล่าความเป็นมาระหว่างผมกับสารัตให้คุณฟังเอง ชีอันจำใจเล่า ตอนที่สามสิบเอ็ด ความเป็นมา สารัตเป็นนักศึกษาที่มาเรียนต่อปริญญาโทคณะบริหารธุรกิจที่ประเทศฮ่องกง เธอตั้งใจเรียนมาก ดังนั้นบุคลิกเธอจึงมีลักษณะเป็นเด็กเรียน โดยตัดผมสั้นและใส่แว่นตา ทั้งๆที่สายตาของเธอก็ปกติดีทุกอย่าง ในวันหยุด สารัตก็ทำงานพิเศษเป็นพนักงานเสิร์ฟในร้านอาหารไทย ใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด เพื่อที่จะได้ไม่ต้องพึ่งพาทางบ้านมากนัก สารัตมีรูมเมทที่มาจากประเทศไทยเหมือนกัน แต่เรียนต่างคณะกัน เธอคือชนทิชา เธอมาเรียนปริญญาตรีคณะนิเทศศาสตร์ที่ฮ่องกง และมาช่วยหารค่าเช่าห้องกับสารัตเพื่อความประหยัด ชน ชนทิชาเป็นผู้หญิงสวยแต่งตัวเปรี้ยว มีคนมาจีบเธอตั้งหลายคน และเธอใช้เงินฟุ่มเฟือยมาก ไม่ค่อยตั้งใจเรียนเสียเท่าไหร่ และเพราะการใช้ชีวิตไปตามแฟชั่น ทำให้เงินที่ทางบ้านส่งให้ก็ไม่ค่อยพอใช้ จึงไปยืมสารัต เพื่อนของเธอก็บ่นว่าไม่มี เพราะสารัตเป็นคนใช้เงินอย่างมัธยัสถ์ จะใช้จ่ายอะไรต้องคิดแล้วคิดอีก ซึ่งมีนิสัยตรงข้ามกันมาก สารัตเห็นว่าเพื่อนเดือดร้อนเรื่องเงิน ก็เลยพาเพื่อนไปเลี้ยงข้าว แต่แล้วสารัตกลับเห็นว่าอยู่ดีๆ ชนทิชาก็มีเงินใช้จ่ายปกติ ก็เลยลองสอบถามเพื่อนดู ใหญ่ชน เธอนำเงินมาจากที่ไหนน่ะ ไหนว่าเงินไม่พอใช้ไง สารัตสงสัย อ๋อ ทางบ้านส่งมาให้แล้วน่ะ ชนทิชาพูดแบบหลบสายตา แต่สารัตก็ไม่ได้ติดใจอะไร และเธอก็เห็นชนยังคงใช้ชีวิตแบบเดิม ซื้อเสื้อผ้าและกระเป๋าตามแฟชั่นแบบเดิมทุกอย่าง จนมาถึงวันหนึ่ง สารัตเธอต้องช่วยฉันนะ ชนทิชาร้องไห้ด้วยความกลัว มีอะไรยายชน ทำไมต้องร้องไห้ขนาดนั้นด้วย สารัตตกใจ ความจริงแล้วฉันไปกู้เงินมาเฟียมาใช้จ่ายนะ ชนทิชาสารภาพ หาอะไรนะ ไปกู้เงินมาเฟีย ทำไมถึงได้คิดอะไรสั้นๆแบบนั้นล่ะ พวกนั้นมันตามทวงหนี้โหดมากเลยนะ หากไม่มีให้มีหวังได้ตายหรือไม่ก็โดนจับขายตัวเป็นแน่ สารัตกล่าว จริงๆ ฉันก็จะนำเงินไปคืนพวกมัน แต่ฉันกลัวพวกมันตบัดสัตว์พอเห็นฉันสวยก็เลยจะจับฉันไปขายตัว เธอต้องช่วยฉันนะสารัต ชนทิชากล่าว แล้วจะให้ช่วยยังไง สารัตสงสัย เธอนำเงินไปคืนพวกมันให้ฉันหน่อยสิ นี่ไงเงิน เออ ถ้าเป็นเธอ พวกมันคงไม่ทำเธอแบบนั้นแน่ ชนทิชากล่าวในทำนองดูถูกหน้าตาของเพื่อนสาว เอาละ เรื่องนี้ฉันเข้าใจ ฉันยอมช่วยก็ได้ แล้วให้ไปที่ไหนล่ะ สารัตเห็นว่าเป็นเพื่อนก็เลยยอมใจอ่อน ท่าเรือฮ่องกง เธอไปคนเดียวได้ใช่ไหม ชนทิชากล่าว อืม แค่คืนเงินก็จบแล้วใช่ไหม สารัตกล่าว ใช่จ้ะเพื่อนรัก ขอบใจเธอมากจริงๆ ชนทิชาจับมือสารัตอย่างซึ้งใจ สารัตเลยนั่งรถโดยสารไปลงที่ท่าเรือ สารัตเข้าไปในสำนักงานอย่างกล้ากล้ากลัวๆ มีธุระอะไรไม่ทราบ ลูกน้องมาเฟียคนหนึ่งกล่าว เออ ฉันนำเงินมาชดใช้หนี้น่ะ สารัตกล่าวอย่างกล้ากล้ากลัวๆ อ๋อ งั้นก็ตามมาสิ ลูกน้องมาเฟียเดินนำทางทันที สารัตเดินเข้าไปในห้องทำงานของหัวหน้ามาเฟียที่มีชื่อว่าฉีอัน ซึ่งเขาในตอนนั้นก็ดูน่ากลัว หนวดเครารกรุงรัง หน้าตาดุดันมาก ไหนละเงิน ชีอันถามห้วนๆนี่ค่ะ สารัตยื่นซองให้กับหัวหน้ามาเฟีย แต่เธอต้องตกใจสุดขีดที่ภายในซองไม่มีเงินหรือเช็คอะไรทั้งนั้น แต่กลับเป็นเพียงจดหมายฉบับหนึ่งเท่านั้น ชีอันนั่งอ่านจดหมาย แล้วยื่นจดหมายมาให้สารัตอ่าน ชนทิชายกเธอให้ฉันแล้ว ชนทิชาบอกว่าให้ฉันทำอะไรกับเธอก็ได้เพื่อชดใช้หนี้ สารัตตกใจกับคำพูดนั้น และไม่คิดว่าเพื่อนที่อยู่ห้องพักเดียวกันจะกล้าทำแบบนี้กับเธอได้ สารัตเลยรีบหยิบจดหมายมาอ่าน เธอก็พบว่าถ้อยคำในจดหมายเป็นจริงดังที่ชีอันพูดจริงๆ สารัตที่พูดทันที ฉันไม่รู้เรื่องนี้มาก่อน และอีกอย่างฉันเป็นเพียงแค่เพื่อนของชนทิชาเท่านั้น ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเธอ ดังนั้นฉันไม่มีความจำเป็นต้องชดใช้หนี้แทนเธอ สารัตกำลังจะวิ่งออกไปจากห้องของชีอัน แต่ชีอันกลับทำเรื่องที่สารัตไม่คาดคิดมาก่อน เขารีบวิ่งมากอดสารัตจากทางด้านหลัง ไอ้บ้าปล่อยฉันนะ ฉันถูกหลอกมาที่นี่ ไม่ได้ตั้งใจจะมาชดใช้หนี้อะไรทั้งนั้น สารัตพยายามดิ้นสุดชีวิต ขอโทษนะ ฉันมองแค่เรื่องผลประโยชน์เท่านั้น ในเมื่อฉันเสียเงินไปแล้ว ฉันก็จะไม่ยอมขาดทุนเด็ดขาด อีกอย่าง ฉันเริ่มถูกใจเธอเสียแล้วสิ ในเมื่อเธอเข้าหาฉันเอง ฉันจะยอมปล่อยเธอไปได้ยังไง ชีอันพูดอย่างเย็นชา ไม่นะได้โปรดเธอปล่อยฉันไป ฉันถูกเพื่อนทรยศหักหลัง หลอกให้ฉันมาที่นี่ ได้โปรดเห็นใจฉันเถอะนะ สารัตพยายามขอร้องให้ชีอันเห็นใจ แต่ชีอันกลับเข้าเร้าโรมปลุกปล้ำ เขาทำกับเธออย่างกับเสือตะครุบเหยื่อ เขาโยนเธอไปที่โซฟา ในขณะที่สารัตพยายามร้องตะโกนขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีผู้ใดย่างกรายเข้ามาช่วยเธอเลยสักคน ผลสุดท้าย สารัตก็ตกเป็นของฉีอัน และพอฉีอันเห็นว่าเขาเป็นคนแรกของสารัตก็เลยตั้งใจว่าจะรับผิดชอบเลี้ยงดูเธอเป็นเมียบำเรอ สารัตร้องไห้กระซิกไม่หยุด เธอนึกไม่ถึงว่าจะโดนเพื่อนทรยศ และชายที่กระทำต่อเธอก็ไม่ยอมเห็นใจเธอเลยสักนิด เขาโหดร้ายป่าเถื่อนเหมือนหน้าตาเขาไม่มีผิด ชีอันนำเสื้อผ้าผู้หญิงมายื่นให้สารัตอ่ะ รีบไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ สารัตคิดว่าต้องรีบไปจากที่นี่ เธอก็เลยพยายามหยุดร้องไห้ แล้วหยิบเสื้อผ้ารีบเข้าไปในห้องน้ำทันที พอออกจากห้องน้ำ สารัตรีบเดินออกไปจากห้องของชายป่าเถื่อน แต่ทว่า ไอ้บ้าปล่อยฉันนะ ฉันยอมชดใช้ให้แล้วไง จะเอาอะไรกับฉันอีก สารัตถูกชีอันกอดจากทางด้านหลังไม่ยอมปล่อยสารัตไป เธอรู้ไหมว่า ชนทิชาติดเงินฉันเท่าไหร่ สามแสนดอลลาร์ฮ่องกง ดังนั้นแค่นี้ไม่พอหรอก ชีอันกล่าว แต่ฉันไม่ใช่ลูกหนี้ของคุณ อยากเอาเงินคืนก็ไปเอากับยายชนนั่นไม่เกี่ยวกับฉัน สารัตกล่าว แต่ฉันถูกใจเธอนี่ และเธอก็เป็นเมียฉันแล้ว ฉันไม่ยอมปล่อยเธอไปหรอก ชีอันกล่าว สารัตพยายามดิ้นให้พ้นจากการเกาะกลุ่ม แต่เขาแรงเยอะมาก เขากอดเธอไม่ยอมปล่อยเลยสักนิด แล้วจะเอายังไง สารัตหมดปัญญาที่จะดิ้นหรือจะหนี ก็เลยถามเขา ฉันจะพาเธอไปอยู่ที่บ้านของฉัน ชีอันกล่าว ไม่ ฉันมีหน้าที่การงานต้องทำ ไม่มีเวลาให้กับคุณหรอก สารัตยังห่วงเรื่องเรียน และนี่ก็เป็นปีสุดท้ายแล้ว ชีอันไม่ยอมฟัง เขาดึงแขนสารัตไปที่รถส่วนตัว แล้วพาเธอกลับบ้านอย่างหน้าตาเฉย เมื่อมาถึง ชีอันรีบพาสารัตเข้าไปในบ้านพร้อมกับประกาศว่าสารัตเป็นคุณผู้หญิงของที่นี่ ให้ดูแลสารัตเป็นอย่างดี แต่ได้สั่งให้แม่บ้านและลูกน้องไว้ว่าให้ทุกคนจับตาดูคุณผู้หญิงไว้ อย่าปล่อยให้เธอหนีออกไปจากที่นี่ได้อย่างเด็ดขาด ฉันไม่ใช่นักโทษคุณนะ คุณไม่มีสิทธิ์กักขังฉันไว้แบบนี้ สารัตกล่าว ก็ไม่ใช่นะสิ แต่คุณเป็นเมียผม ผัวอยู่ที่ไหนเมียก็ต้องอยู่ที่นั่นด้วย สารัตเมมปากเพราะเถียงไม่ออก เธอก็เลยเดินเข้าไปในห้องนอนที่แม่บ้านจัดให้เธอ สารัตนึกขึ้นได้ว่า เธอไม่อยากท้องกับชายป่าเถื่อนคนนี้ เลยออกมาจากห้องแล้วสั่งลูกน้องคนหนึ่งว่าวานให้เขาไปซื้อยาคุมฉุกเฉินให้ ลูกน้องคนนั้นเห็นว่าเป็นคำสั่งของนายหญิง ก็เลยรับคำแต่โดยดี แต่ทว่า ชีอันกลับรีบดักหน้าลูกน้องคนนั้นไว้ เธอสั่งให้นายไปทำอะไรไม่ทราบ ชีอันรีบถามหลังจากเห็นลูกน้องคนนั้นคุยกับสารัต